สวัสดีค่ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ไฟเพิ่งจะทำรีวิวเครื่องอ่านหนังสือ ereader นะคะ ยี่ห้อ BOOX รุ่น Palma เครื่องนี้ไปเองเป็นเครื่องอ่านหนังสือขนาดเล็กๆกระทัดรัดเท่าฝ่ามือนะ แต่เดี๋ยววันนี้ไฟจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งเขาออกมาพร้อมๆกันกับ Palma นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบตัวเล็กตัวน้อยเขาก็จะตัวใหญ่กว่านิดนึง ซึ่งก็คือน้องคนนี้นั่นเอง เครื่องนี้นะคะเป็น ereader ยี่ห้อ BOOX รุ่น NOTE Air 3C แน่นอนว่าตระกูล C เนี่ยก็จะเป็นจอสีนะคะ เครื่องนี้ความละเอียดขาวดำอยู่ที่ 300 ppi ส่วนสีจะอยู่ที่ 150 ppi ก็คือเป็นอะไรที่ละเอียดที่สุดที่มีขายในเมืองไทยตอนนี้แล้วล่ะ แล้วชื่อเขาก็บอกอยู่นะคะว่ามันเป็นรุ่น Note ฉะนั้นเครื่องนี้สามารถที่จะเขียนแล้วก็ take note ได้ เวลาที่เราซื้อเครื่องนี้เขาก็จะมีปากกา stylus แถมมาให้ด้วยนะ คือเขาเป็นแม่เหล็กกันนะ เราก็สามารถที่จะแปะแล้วก็ติดกับตัวเครื่องแบบนี้ได้เลย เห็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วคือน้ำหนักเบาแล้วก็จับถนัดมือมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าน้องคนนี้เขามีอะไรดีมั่ง
BOOX NOTE Air 3C เครื่องนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.3 นิ้วนะคะ Storage ที่มากับตัวเครื่องมีขนาดอยู่ที่
Storage
64 GB นะ แต่ว่าเครื่องนี้เขาสามารถที่จะใส่ microSD card ได้ถึง 2 TB เลย
น้ำหนักของตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ประมาณ 430 กรัมนะคะอันนี้ไม่รวมเคส
ขอบมุมของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะมนๆนะคะ
อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องนะคะ เขาก็จะมีปากกา stylus 1แท่ง
แล้วก็สายชาร์จที่เป็นหัว USB A to USB C
วัสดุของตัวเครื่องรู้สึกว่าจะเป็น stainless นะคะอันนี้ไฟไม่แน่ใจเหมือนกัน
สัมผัสของตัวเครื่องไฟรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ มีความพรีเมียมไม่ก๊องแก๊งเลย
ปุ่ม power จะอยู่ด้านมุมบนซ้ายมือของเครื่องนะคะ
ส่วนทางด้านข้างซ้ายมือก็จะเป็นรูเสียบชาร์จนะคะ แล้วก็ถาดใส่ micro SD card
เครื่องนี้เขาจะมี Google Play Store มาอยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปจากในนี้ได้เลย ข้อดีอย่างหนึ่งของเครื่อง ereader หน้าจอ 10 นิ้วขึ้นไปนะคะ ก็คือเวลาที่เราอ่านไฟล์ PDF เนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องขนาดของตัวอักษรเลย
แล้วเครื่องเนี้ยมันเป็นจอสีใช่ป่ะ เวลาที่เราอ่านไฟล์ที่มันเป็นภาพสีอ่ะ คือมันรู้สึกดีต่อตาต่อใจมากๆ
ไฟมีเครื่อง Tab Mini C อยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูในเรื่องของการแสดงผลแบบจอสีนะ ทั้งสองเครื่องรู้สึกว่าจะใช้หน้าจอแบบ Kaleido 3 เหมือนกันนะคะ แต่ไฟรู้สึกว่าทางฝั่งของ Note Air 3C เนี่ยเขาจะติดเหลืองกว่านะ ทั้งสองเครื่องเนี้ไฟปรับความสว่างหน้าจอเท่ากันนะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ทางฝั่งของ Note Air C3 เนี่ยเขาติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมาให้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นไฟล์ PDF หนังสือไทยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวหนังสือมันตัวใหญ่อ่านสบายตามาก นี่ยังไม่ได้ทำ reflow อะไรเลยนะ และที่ชอบมากๆก็คือเวลาที่เราอ่านไปเราสามารถไฮไลท์ไป take note ไปได้ด้วย ใครที่ชอบอ่านไปเขียนไปจะต้องถูกใจในสิ่งนี้ ส่วนอันนี้เป็นเกมซูโดกุนะคะที่ไฟ sideload เข้ามาเป็นไฟล์ PDF เหมือนกัน เราสามารถเปิดได้จากโปรแกรม Reader ที่เครื่องให้มานะคะแล้วก็เขียนลงไปได้เลย มาดูในฝั่งของโน้ตกันบ้างนะคะ บอกตรงๆนะว่าไฟแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าตอนเปิดเข้ามาแล้วเจอโน้ตเต็มไปหมดเลยอะทั้งๆที่ไฟยังไม่เคยสร้างโน้ตอะไรในเครื่องนี้เลยไฟก็เพิ่งจะรู้พร้อมกับทุกคนเนี่ยแหละว่ามันสามารถ sync across device ได้ก็คือไฟอะเขียนโน้ตเอาไว้ใน Tab Mini C
แล้วพอเวลาเรา register เครื่องทั้งสองเครื่องแล้วต่อ Wi-Fi อะค่ะ มันก็จะ sync อัตโนมัติเลย อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะคะว่าเครื่องนี้เขาติดฟิล์มกันรอยมาจากที่โรงงานเลย แล้วมันก็ช่วยทำให้สัมผัสในการเขียนอะเหมือนกระดาษ มากๆ คือเอาจริงๆทุกคนสัมผัสในการเขียนอะคือดีมากกว่าเขียนบน iPad ที่ติดฟิล์ม Paperlike อีก เอาดีๆสาย journal นี่คือถูกใจมากเลยนะ เขียนเพลินที่สุด แล้วเขาก็มีปากกาให้เลือกหลายแบบหลายสีหลายหัวหลายไซส์ มี highlighter เอยใดเอยโอ้ยเพลินมาก ช่วงหลังๆมาไฟจะเขียน journal ในเครื่อง ereader ตลอดเลยค่ะ ไม่ไป iPad ไม่ไปสมุดจริงแล้ว ลองมาดูในฝั่งของเบราว์เซอร์กันมั่งนะคะ การท่องเว็บเนี่ยถือว่าลื่นไหลไม่กระตุกไม่ ghost เลย คือถ้าเราเข้าเว็บมาเพื่อมาอ่านนิตยสารมาอ่าน article อะไรต่างๆเนี่ยไฟรู้สึกว่าผ่านเลยนะ ไม่มีปัญหา ที่เห็นในวิดีโอเนี่ยไฟไม่ได้มีการ fast forward ใดๆนะ ความเร็วที่เห็นก็คือความเร็วจริงในการใช้เครื่องเลยค่ะ ส่วนตัวไฟเนี่ยไม่ได้มีความรู้ทางด้านเทคนิคใดๆเลยนะคะ CPU เอย RAM เอยใดเอยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนที่เขาบอกข้อมูลไฟมาว่าเครื่องนี้มี RAM 4 GB นะ CPU เป็น Qualcomm 2.4 GHz Octa-core ใดเอยไฟไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเลย สิ่งที่สนใจอย่างเดียวก็คือมันลื่นไหมล่ะมันแรงหรือเปล่า พอเราเอามาใช้งานจริงแล้วก็ลองเข้าเว็บดูลองเข้าแอป Read อะไร scroll หน้าดูเปลี่ยนหน้าดูก็ไม่
ลอง
lag ไม่ ghost ก็ถือว่าผ่าน อีกอย่างหนึ่งที่ไฟชอบนะคะ คือดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยเขาเผื่อพื้นที่มาให้เราจับด้วย ฉะนั้นเวลาถืออ่านเนี่ยไฟรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะถนัดมือเลยนะ
เครื่อง Note Air 3C เครื่องนี้เป็นเครื่องขนาดหน้าจอ 10.3 นิ้วเครื่องที่ 2 ที่ไฟมีนะคะ หน้าจอขนาด 10.3 นิ้วเครื่องแรกที่ไฟซื้อมาเนี่ยก็คือเครื่องนี้นะคะ เป็น Kindle Scribe ถามว่ามี Scribe แล้วอะทำไมถึงจะต้องมี Note Air 3C ด้วย คำตอบก็คือมันคนละระบบกันนะทุกคน คือเครื่องนี้มันอยู่ในระบบ Kindle อะค่ะ มันเป็นระบบปิด ที่มันไม่สามารถที่จะลงแอปอะไรใด ๆ ได้ แต่ว่าเครื่องนี้มันเป็นระบบ Android แปลว่าเราสามารถที่จะลงแอป เราสามารถที่จะอ่านหนังสือไทย คือมันค่อนข้างที่จะ flexible มากกว่า ใช้งานได้หลากหลายมากกว่า แล้วก็น่าจะตอบโจทย์คนไทยได้ดีกว่าเครื่อง Kindle นะสองเครื่องนี้ขนาดเท่ากันเลยเห็นไหมคะ น้ำหนักก็พอๆกัน จากที่ไฟได้ลองใช้เครื่องนี้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าแบบประทับใจมากนะ คือเราทึ่งมากๆอะว่าโหแบบเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไฟจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองอะก็คือได้ลองใช้รุ่นจอสีที่เขียนได้เนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฉยๆ ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่เวลาผ่านมาแค่ปีเดียวอะคือเขาสามารถที่จะพัฒนาเครื่องอ่านหนังสือ e-reader ให้มีความเร็วความแรงได้เทียบเท่าแทบจะพอๆกับแท็บเล็ตเลยอะคือแน่นอนว่ายังไงมันก็ไม่สามารถที่จะมาแบบเปรียบเทียบกันได้แบบ side by side เนาะเพราะว่ามันเป็นคนละจุดประสงค์การใช้งานกัน แต่จริงๆไฟพูดได้เต็มปากเลยนะว่าไฟสามารถใช้งานเครื่องเนี้ยได้ค่อนข้างคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปอะมันมากกว่าแค่เอามาอ่านหนังสืออะค่ะ คือตอนนี้เครื่องนี้เป็นตัวเลือกแรกของไฟเลยนะคะ เวลาที่ไฟต้องการที่จะ take note จดโน้ตอะไร หรือว่าเวลาที่ไฟต้องการที่จะอ่านเอกสารไฟล์ PDF ต่างๆเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็สบายตามากๆ เอาเป็นว่านี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะ จากประสบการณ์การใช้งานของไฟ ไฟหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเครื่อง ereader ที่เหมาะสมกับหลายๆคนนะคะ